สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้ในแอดมินมาแนะนำ Mitsubishi Lancer ท้ายเบนซ์นะคะ คันนี้สีเงางามรอบคันเลยนะคะทุกท่าน ล้อแม็กก็สวยนะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของใช้เองนะคะ ใครต้องการกลับบ้านนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มๆนะคะ เครื่องดีมากๆ แต่ก็ต้องมีงานเก็บนิดหน่อยนะคะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะคะ ภาษีพรบปี หกสี่ นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา แอร์ แอร์เย็นค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน คอนโซลเดิมๆนะคะ เบาะสะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้นะคะทุกท่าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองกันได้นะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถได้ที่สมุทรปราการค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ